สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับหนุ่ยที่ช่อง NUINUY Carina นะคะ วันนี้ก็มาในธีมปากไม่แดงไม่มีแรงเดินกันเลยนะคะทุกคน ก็คือตามปกคลิปเลยค่ะ วันนี้หนุ่ยจะมารีวิวลิปสติกของ YSL นะคะ ห้า รุ่น ห้า สีไปเลยแน่นๆจุกๆนะคะทุกคนคำเตือนของคลิปนี้ก็คือระวังโดนป้ายยานะคะ เพราะว่าเพื่อนหนุ่ยโดนป้ายยาไปแล้วหลายคนนะคะก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันนะคะ ทุกคนฝากเพื่อนๆกดปุ่ม subscribe ที่อยู่ข้างล่างนะคะ เพื่อที่จะได้เป็นกำลังใจให้หนุ่ยในการทำคลิป แล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของทางเรานั่นเองนะคะ ถ้าพร้อมแล้วยังไงก็ไปดูกันเลยค่ะ กลับมาพบกันที่ปากแบบไม่มีสีอะไรเลยนะคะ เมื่อกี้หนุ่ยก็ได้ทาเป็นลิปโกลไปแล้วนะคะ เป็นลิปของตัวนี้ค่ะ ก็คือก่อนทาลิปอะค่ะ เพื่อนๆจะใช้ลิปอะไรก็ได้นะคะ ที่เป็นลิปมันหรือว่าลิปมันไม่มีสีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าช่วงนี้หนุ่ยใช้เป็นของ Bobbi Brown เนาะ แล้วหนุ่ยก็ซับๆออกแล้วนะคะ เมื่อกี้จะได้แบบเห็นสีลิปที่มันชัดเจนนะคะ ที่เป็นสีของน้องเขาจริงๆอะนะ โอเค มาเริ่มกันที่ตัวแรกเลยนะคะ ตัวแรกก็คือจะเป็นตัวนี้เลยค่ะ นี่ แพคเกจจิ้งน้องเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลย คือแบบสวยมากๆนะคะ เขาก็คือรุ่น Vernis A Levres Water Stain Glow นะคะ ลิปสติกเบอร์ สองศูนย์เจ็ด เนาะ เนื้อของเขาด้วยความที่เป็นแบบ Water Stain Glow นะคะ ก็จะแบบไม่ได้ matte มากนะคะ ก็จะมีความเป็นแบบเหลวๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าเวลาทาไปกับปากแล้วเนี่ย น้องก็แบบแนบไปกับปากได้ดีเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลองทากันที่ปากเลยนะคะทุกคน เดี๋ยวขอส่องกระจกนิดนึงนะคะ เนี่ยทุกคนน้องเขาแบบไม่เหนอะเลยนะคะ คือเป็น water stain glow แต่ว่าไม่เหนอะเลย แล้วก็น้องเขามีความคล้ายสีเบอร์ สองศูนย์สี่ ที่หนุ่ยรีวิวไปในคลิปที่แล้วนะคะ ที่เป็นตัวฝาดำเนาะ โอเคก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยสีนี้ก็จะแบบมีความเป็นคุณหนูมากๆเลยนะคะ ทุกคนหน่อยมองว่าแบบอาจจะมองในเชิงของความสุภาพก็ได้ เพราะว่าถ้าเราอยากจะทาลิปไปงานที่แบบไม่ต้องการความโดดเด่นของริมฝีปากมากเนี่ยค่ะ เราก็ทาสีนี้ไปก็ได้ เพราะว่าน้องแบบมีความสุภาพมากๆ สุภาพนอบน้อมมากๆนะคะ ก็แบบดูเป็นสาวเรียบร้อยไปเลยอะทาสีนี้หน่อยก็รู้สึกว่าเขาโอเคเลยนะคะ แล้วก็ เขามีความแบบเท่าที่หนุ่ยใช้มานะคะ น้องเขาอาจจะไม่ได้แบบติดทนเหมือนกับรุ่นฝาสีดำหรือว่าฝาสีทองนะคะทุกคน แต่ว่าความรู้สึกที่ทาก็คือแบบสบายปาก ก็คือค่อนข้างจะสบายปากเลย แล้วน้องก็แบบแนบไปกับริมฝีปากเราได้ดีนะคะ ถึงจะไม่ได้ matte มาก แต่ก็ความรู้สึกก็คือแบบค่อนข้างจะโอเคเลย ตัวต่อไปนะคะ ทุกคนก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ นี่ก็จะแพคเกจจิ้งคล้ายๆตัวเมื่อกี้เลยนะคะ แต่ว่าจะเป็นฝาสีดำเนาะ แล้วก็เนื้อเขาเนี่ยก็จะเป็น เดี๋ยวเนยบอกชื่อรุ่นก่อนเนาะ ชื่อรุ่นของเขาคือ Vernis A Levres Water Stain Lipstick นะคะ เบอร์หกหนึ่งเจ็ดนะคะ ก็คือเมื่อกี้เขาจะเป็น Stain Glow ใช่ไหม แต่อันเนี้ยจะเป็น stain เฉยๆนะคะ ซึ่งเท่าที่หน่วยลองใช้มา ก็คือเขาจะมีความแบบ matte กว่าตัวเมื่อกี้นิดนิดนึงนะคะ แบบนิดนึงจริงๆ อันนี้คือความรู้สึกส่วนตัวที่แบบใช้มาระยะหนึ่งนะคะทุกคน เนี่ยสีน้องเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลย เป็นม่วงๆพลัมๆนะคะ แล้วก็เนื้อลิปก็จะมีความคล้ายตัวเมื่อกี้อยู่เหมือนกันนะคะ ก็คือมีความเป็น water stain เนาะ เดี๋ยวเรามาลองทาที่ปากกันเลยนะคะทุกคน นี่ทุกคนคะสีนี้ก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ เบอร์หกหนึ่งเจ็ดนะคะ ก็จะเป็นสีออกแบบพลัมๆม่วงๆนิดนึงนะคะ แต่ว่าความที่หนุ่ยประทับใจของเขาก็คือหนุ่ยลองแกะใช้ครั้งแรกอะหนุ่ยไม่คิดว่าเขาจะกลบริมฝีปากหนุ่ยได้นะคะ ด้วยความที่เขาเป็นแบบ water stain เนาะ แบบเราคิดว่าความเป็น water water อะมันไม่น่าจะแบบ pigment แน่นเท่าไหร่นะคะ แต่พอหนุ่ยมาลองใช้อะทุกคนคือแบบหนุ่ยประทับใจน้องเขามากนะคะ เพราะว่าเนี่ยดูดิเขาแบบกลบริมฝีปากให้เราได้มิดเลยนะคะ แล้วก็แสดงสีได้แบบชัดเจนแบบว่า pigment เขาแบบดีมากๆนะคะ แล้วก็เนี่ย คือแบบเขาไม่มีความเหนอะเลยอะคืออาจจะด้วยความที่เขาเป็น gloss เขาก็อาจจะเหนอะกว่าลิป matte นิดนึงนะคะ แต่ว่าเขาไม่ได้ทำให้ปากเราดูแบบดูเหนียวดูเหนอะอะไรเงี้ยค่ะ คือแบบเรียบเนียนดีมากๆ แล้วก็กลบสีปากเราได้มิดมากๆเลย ส่วนความติดทนเนี่ย เท่าที่หนุ่ยใช้มานะคะ ถ้าเราทาตอนเช้าไปจนถึงตอนเที่ยงเนี่ยอาจจะอยู่ได้ แต่ว่าหลังทานข้าวเที่ยงก็คือน้องเริ่มจะแบบหลุดออกไปแล้วนะคะ อาจจะต้องเติมหน่อย แต่ก็ยังแบบเหลือสีนิดๆนะคะ สีน้องเขาแบบแค่นิดเดียวเท่านั้นนะคะทุกคน ก็ถ้าใครชอบเติมลิปบ่อยๆ ชอบให้แบบริมฝีปากมีความชุ่มชื้นสดใสอยู่ตลอดอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะพกน้องเขาไปเติมก็ได้ น้องเขาจะเป็นสีม่วงที่แบบทาแล้วปากไม่ดูคล้ำอะไรเงี้ยค่ะ ทาแล้วปากก็ยังแบบดูดีอยู่เลย อันนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ชอบ แต่ว่าหนุ่ยก็ชอบไปใช้ combination กับตัวอื่นเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ ก็คือสองตัวเนี้ย สองตัวแรกนะคะ ที่หนุ่ยแบบสวอชให้ดูไปเนาะ หนุ่ยจะชอบทาแบบเอาไปทา combination กับตัวอื่นนะคะ เดี๋ยวช่วงท้ายคลิปนี้แน่นอนค่ะ เพราะว่า ชอบมากๆ เป็นความรู้สึกที่แบบ ใช้แล้วชอบการทาลิปแบบนี้มากๆนะคะ ยังไงก็ฝากรอกันตอนท้ายคลิปด้วยนะคะทุกคน สีต่อไปนะคะทุกคนก็จะเป็นสีนี้เลยค่ะ นี่เป็นฝาดำนะคะที่หนุ่ยชอบมากๆ หนุ่ยทุกคนรู้ว่าทุกคนที่แบบติดตามหนุ่ยใน Facebook หรือว่าใน ไอ จี ก็ตามนะคะ หรือว่าแม้แต่แม้กระทั่งเพื่อนๆหนุ่ยจะรู้ว่าหนุ่ยชอบลิปรุ่นนี้มากนะคะ รุ่นฝาดำเนาะ เขาจะมีชื่อรุ่นว่า Tattoo Couture Velvet Cream Lipstick นะคะ เบอร์สองหนึ่งหนึ่งนั่นเองค่ะ ปกติอะหนุ่ยจะไม่ค่อยทาลิปสีแดงเท่าไหร่นะคะทุกคน เพราะว่าหนุ่ยคิดว่าแบบหนุ่ยทาแล้วมันไม่เข้ากับหนุ่ยนะคะ ส่วนมากจะเป็นแบบสีชมพูหรือว่าสีส้มมากกว่า ก็เลยไม่ค่อยได้ทาลิปสีแดงนะคะ แต่พอหนุ่ยได้ตัวนี้มา หนุ่ยรู้สึกว่าแบบหนุ่ยประทับใจน้องเขามาก เป็นสีแดงที่แบบหนุ่ยหยิบมาทาบ่อยมากนะคะ เราก็จะมาลองทาที่ปากเราเลย เนื้อของน้องเขาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะทุกคน เนี่ยก็จะมีความแบบ แดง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 ก่ำๆนิดนึงนะคะ ซึ่งก็เป็นเนื้อเวลเวตเนาะตามชื่อรุ่นของเขาเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มทากันเลย เนี่ยทุกคนเป็นสีแดงที่แบบสวยไหม หนุ่ยรู้สึกว่าแบบหนุ่ยชอบน้องเขามากนะคะ เดี๋ยว แต่ว่าเวลาทาลิปตัวเนี้ย แบบทุกสีเลยนะคะ ที่หนุ่ยมีหนุ่ยจะชอบเช็คว่าเขาจะเลอะ เลอะแบบฟันเราหรือเปล่า เพราะว่าหนุ่ยทาลิปรุ่นเนี้ยแล้วมันชอบเลอะฟันหนุ่ยนะคะ แต่ว่าเรื่องอื่นๆก็ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะคะ โอเค อันนี้ไม่เลอะ <laughs> เนี่ยให้ดู คือแบบเป็นสีแดงที่ทาแล้วขึ้นมาก เป็นสีแดงที่ทาแล้วสวยมากนะคะ แล้วแบบหนุ่ยชอบมาก หนุ่ยจะชอบทาแบบเบลอขอบปากนิดนึงเนาะ เพราะว่าหนุ่ยชอบทาลิปเป็นแบบ เกาหลีเกาหลีนะคะ เนี่ยแล้วยิ่งเป็นสีแดงแล้วทาเบอร์เบอร์ขอบปากคือแบบ มีความเป็นสาวเกาหลีมาก ทั้งแบบทั้งสวยทั้งแซ่บทั้งเกาหลีอะไรเงี้ย คือแบบเราทาได้หมดเลยนะคะ อันนี้คือแบบ ชอบมากนะคะทุกคน ไม่ไม่ได้อวยเกินเบอร์เลย หนุ่ยใช้ใช้แบบ ใช้ตลอดจริงๆ เวลาออกไปเจอเพื่อนเนี่ย หนุ่ยก็จะพกลิปรุ่นนี้ไปด้วยนะคะ แต่ว่าแล้วแต่เบอร์อาจจะสองหนึ่งหกบ้าง อาจจะสองหนึ่งหนึ่งบ้างอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าณช่วงนี้หนุ่ยชอบน้องคนนี้มากนะคะ นี่ ชอบมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาสรุป คุณสมบัติของน้องตัวนี้กันนะคะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปเนาะ ตัวนี้หนุ่ยค่อนข้างจะแบบชอบพกออกไปข้างนอกด้วยนะคะ ด้วยความที่แบบ น้องเขาสีสวยแล้วแบบติดทนเวลาที่หนุ่ยต้องแบบไปเจอผู้คนเยอะๆอะไรเงี้ยค่ะ หรือว่าวันไหนที่เราอยากจะสวยเป็นพิเศษนะคะ หนุ่ยก็จะทาลิปสีนี้ไป คือแบบ เขาคือดีมาก กลบสีปากเราได้มิดตามที่ทุกคนเห็นเลย คือถ้าใครตามหนุ่ยอยู่ใน Instagram หรือว่าใน Facebook เนี่ยจะรู้ว่าหนุ่ยชอบใช้ลิป ตัวนี้มากๆนะคะ ชอบใช้ชอบพกลิปรุ่นนี้มากๆนะคะ แล้วด้วยความที่เขา pigment แน่นนะคะ เขาไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเราไม่สบายปากเลยนะ แบบหนุ่ยชอบมากๆ อันนี้คือแบบดีมากๆเลย อาจจะแบบเนี่ยอาจจะได้ไปตำเพิ่มนะคะทุกคน แต่ไม่รู้ว่าสีไหนนะ แต่ที่แน่ๆคือแบบ ลิปรุ่นนี้ทำให้หนุ่ยเปิดใจให้กับสีแดงมากขึ้นนะคะ ชอบมากๆเลย ก็ถ้าใครที่ชอบลิปสีแดงนะคะ เบอร์สองหนึ่งหนึ่งก็เป็นหนึ่งในตัวที่หนุ่ยแนะนำเลย หนุ่ยแนะนำเพื่อนไปแล้วคนหนึ่งนะคะ เพราะว่าเพื่อนสนิทหนุ่ยอะเป็นคนที่แบบชอบทาลิปสีแดง แล้วก็ทาสีแดงแล้วขึ้นมากๆ แล้วแบบเพื่อนก็โดนตัวนี้ไปแล้วนะคะ ก็แนะนำเนาะ ใครสนใจก็ที่เคาน์เตอร์เลยค่ะ เพราะว่าหนุ่ยก็สั่งซื้อจากที่เคาน์เตอร์เหมือนกันเนาะ แล้วก็บางทีก็สั่งออนไลน์อะไรเงี้ยค่ะ อันนี้คือมารีวิวให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่ลิปสีแดงก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยค่ะ เบอร์สองหนึ่งหนึ่ง ตัวต่อไปนะคะทุกคนก็จะเป็นตัวนี้เลยค่ะ ตัวฝาสีทองนะคะ เป็นรุ่น Tattoo Couture Lipstick นะคะ เบอร์สามสิบแปดค่ะ ทุกคนคืออันเนี้ยจริงๆหนุ่ยชอบเบอร์สามสิบเก้านะคะ แต่ว่ามันหมดก็คือ <laughs> มันหาซื้อยากอะทั้งในแบบออนไลน์หรือว่าเคาน์เตอร์มันก็หมดนะคะ แต่เราก็จะพยายามอีกต่อไปนะคะ เพื่อที่จะได้เบอร์สามสิบเก้ามาเนาะ <laughs> ก็คือความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่นนะคะ จริงๆตอนแรกได้มาหนุ่ยนึกว่าเขาจะมีความเป็นแบบสีส้มนะคะ แต่ว่าเอาจริงแล้วเขาก็มีความแดงอยู่ด้วย ก็คือแบบ อารมณ์แบบสีแดงแต่ว่าติ่งส้ม หรือไม่ก็ส้มติ่งแดงนี่แหละทุกคน <laughs> คือให้ทุกคนดูในแบบดูในรูปกันเอาเองนะคะ ว่าแบบมันเป็นประมาณไหนเนาะ แต่หนุ่ยคิดว่ามันเป็นน่าจะเป็นสีแดงติ่งส้มนะคะทุกคน โอเค ลิปตัวเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาทาที่ปากกันก่อนดีกว่า นี่ทุกคน คือสีเนี้ยก็จะคล้ายๆกับเบอร์สองหนึ่งหนึ่งเลยใช่ไหม แต่ว่าไม่เหมือนนะคะ แต่แค่คล้ายเฉยๆ ก็คือมีความเป็นสีแดงติ่งส้มหรือส้มติ่งแดงหน่อยไม่รู้แบบให้เพื่อนๆตัดสินกันเอาเองนะคะ หน่อยรู้แต่ว่าแบบเออสีเขาสวย แล้วรุ่นเนี้ย แอบ แอบแบบว่าคือปกติอะหน่อยจะมีแค่ลิปสีดำตัวฝาดำตัวนี้ใช่ไหมคะ รุ่นเนี้ยเขามาแบบแอบๆจริงๆอะคือหน่อยไม่ได้คิด ตอนแรกไม่ได้คิดว่าจะชอบน้องเขา แต่ว่าเห็นคนรีวิวเยอะก็เลยแบบเอออยากเอามาลองอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยพอลองใช้อย่างเงี้ย คือเขาแบบหนุ่ยกินข้าวไปอะ เขายังไม่หลุดเลยอะไม่ได้แบบสีเข้มๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าสีเขาแบบยังเป็นสีส้มเหมือนเป็นลิปแทททูเลยอะแบบว่าติดอยู่ที่ริมฝีปากเราอยู่เลย ซึ่งตัวเนี้ยหน่วยประทับใจน้องเขามากๆ แล้วหน่วยก็อัพไปใน Instagram Story ไปแล้วนะคะ เออ ก็นั่นแหละ คือแบบหน่วยทานข้าว หน่วยไปกินข้าวทาตั้งแต่เช้าจนแบบทานข้าวไปสองรอบ น้องก็ยังอยู่นะคะ <laughs> คือแบบน้องทนมาก ไม่รู้น้องจะทนไปไหน แบบหนุ่ยชอบมากๆ แล้วตอนนี้หนุ่ยก็ยังตามหาเบอร์สามสิบเก้าอยู่นะคะ ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้หนุ่ยด้วยนะคะ <laughs> คือแบบหนุ่ยยังวอแวร์กับน้องเบอร์สามสิบเก้าอยู่เลย โอเคก็คือลิปตัวเนี้ย ถ้าใครที่แบบ อยากทาครั้งเดียวจบ แบบว่าไปทำงานกินข้าวไปประชุม แบบไม่มีเวลามาเติมลิปอะไรเงี้ยค่ะ หนุ่ยแนะนำตัวนี้เลยนะ หนุ่ยก็เป็นคนหนึ่งที่แบบ เคยทำงานตั้งแต่เช้ายันเย็น ไม่ไม่มีเวลาเติมลิปเลยนะคะ แบบกินข้าวเสร็จก็ต้องรีบไปประชุมอะไรเงี้ยค่ะ ก็เข้าใจสาวๆที่เป็นแบบ working woman นะคะ แนะนำมากๆเลยค่ะตัวนี้ เราก็ไปหาซื้อตัวแบบสีที่แบบเข้ากับเรานะคะ แล้วก็เป็นสีส้มติ่งแดงที่แบบ สวยอีกตัวหนึ่งเลยนะคะ ทาขึ้นมาแล้วก็แบบหน้าเราเด่นชัดเลย ทาแล้วก็สวยเลยนะคะ เกินไปไหม เกินไปเนาะ นี่นะคะทุกคนสีเบอร์สามสิบแปดก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยค่ะ ก็จะได้เป็นประมาณนี้เลยนะคะทุกคนเบอร์สามสิบแปดฝาทองนะคะ ใครที่อยากได้ลิปติดทนทั้งวันนะคะ แนะนำตัวนี้เลยค่ะ ยืนหนึ่ง <laughs> ตอนนี้คือให้น้องยืนหนึ่งนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสีต่อไปกันเลยนะคะ เบอร์สีสุดท้ายแล้ว ตัวสุดท้ายแล้วนะคะ ตัวต่อไปนะคะ ก็จะเป็นรุ่น The Slim นะคะ ทุกคนฝาสีทองนะคะ เบอร์สามสิบเอ็ด ก็เนื้อเขาจะมีความเป็นแบบนี้เลย เป็นเนื้อ matte ที่แบบ matte จริงๆนะคะ คือเนื้อ matte ไปเลยอะ แบบทาแล้ว matte ไปเลย แต่ที่ชอบคือแบบ อ่ะสีน้องเขาจะมีความแบบเป็นสีโน้ตโน้ตชมพูชมพูนะคะ ที่ชอบคือเขาทาไปแล้วอ่ะจะมีความแบบนุ่มๆอ่ะเป็นเนื้อ matte ที่แบบ smooth ลื่นปากมากนะคะ เดี๋ยวหนุ่ยจะลองทาที่ปากให้ดูเนาะ นี่ค่ะทุกคนสีเบอร์สุดท้ายนะคะ เบอร์สามสิบเอ็ดก็จะเป็นประมาณนี้เลย คือน้องเขาจะมีความแบบนูดแบบ <laughs> นูดมากๆนะคะ วันนั้นคือต้องแต่งตาแน่นจริงๆอ่ะถึงจะทาสีนี้ได้นะคะ แต่ว่าหนุ่ยก็มีทางออกให้ตัวเองเสมอค่ะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเอาเอาแบบความรู้สึกหลังใช้เขาก่อนเนาะ คือน้องตัวนี้มีความแบบเนื้อ matte ติดทนประมาณหนึ่งนะคะ ตอนที่หนุ่ยใช้อ่ะเขาไม่ได้ติดทนเท่ากับตัวฝาสีทองนะคะ แต่ก็มีความติดทนประมาณหนึ่งเลย แล้วก็อาจจะเป็นเพราะว่าหนุ่ยไปใช้แบบ combination กับตัวอื่นด้วยนะคะ มันก็เลยทำให้น้องแบบ หลุดไปจากปากเราง่ายขึ้น อันนี้ไม่แน่ใจนะคะทุกคนเป็นการแบบใช้ส่วนตัวหนุ่ยเองนะคะ ก็ตัวเนี้ยทาไปแล้วคือแบบนุ่ม smooth ให้ความรู้สึกแบบ feel ดีมากอะทั้งๆที่เขาเป็นเนื้อ matte หนุ่ยชอบมากๆ แล้วก็ถ้ามีโอกาสจะ ซื้อสีใหม่เพิ่มนะคะ เพราะว่าชอบเนื้อเขามากเลย เนาะ แล้วก็เนี่ยเขากลบสีปากได้มิดอยู่นะ ถึงแม้จะเป็นสีนูดแต่ก็ เนี่ยให้สีปากเราเป็นเป็นแบบสีใหม่เลยอะ ต่อให้ใครปากคล้ำก็คือแบบกลบมิดนะคะ เพราะหนุ่ยก็ ปากค่อนข้างจะคล้ำอยู่เหมือนกันนะคะ โอเค ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ลิปสติกเบอร์สามสิบเอ็ดนะคะ รุ่น The Slim ครบแล้วนะคะทุกคน ลิปห้าตัวนี้ <laughs> ก็คือสีตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ เป็นห้า ลิปห้าตัวนี้นะคะ ทุกคนที่เราสวอชกันไปเนาะ ซึ่งตอนต้นคลิปใช่ไหมที่หนุ่ยรีวิวสองตัวนี้ ก็คือเป็นน้องสองตัวนี้นะคะ คือหนุ่ยอะชอบใช้ combination กันกับตัวนี้ เพราะว่า เขาให้สีที่สวยมากแบบว่า คือหนุ่ยทาสีเนี้ยเดียวๆอะทุกคนเห็นใช่ไหมว่าแบบมันค่อนข้างจะนูดไปนิดนึงนะคะ หนุ่ยก็เลยชอบเอามาผสมกับสองตัวนี้ นี่ ก็คือหนุ่ยชอบมากๆเลยแบบว่าเหมือนเขาช่วยทำให้แบบ สีลิปสีเดิมอะค่ะ สีเบอร์สามสิบเอ็ดอะค่ะ มันมีอะไรมากขึ้นแล้วปากเรามันดูมีอะไรมากขึ้นอะเดี๋ยวหนุ่ยจะลองทาให้ดูสักสีหนึ่งเนาะ จริงๆอะทั้งสองสีนี้นะคะ หนุ่ยชอบเอามา combination กับตัว The Slim ทั้งคู่เลย แต่ว่าวันนี้เดี๋ยวทาสีไหนดี สีนี้ก็ได้ เดี๋ยวทาสีนี้ให้ดูนะคะ นี่ ตัวนี้ก็ได้ ตัวนี้ก็จะเป็นแบบคุณหนูไปเลยนะคะ แบบคุณหนูอ่ะ เป็นคุณหนูไปเลย ก็คือสวยเหมือนกันนะคะ แต่ว่าวันนี้ขอทาเป็นตัวนี้เนาะ เป็นเบอร์หกหนึ่งเจ็ดนะคะ เราก็จะมาลองทากันเลย นี่นะคะทุกคน combination ของ The Slim กับน้องตัวนี้นะคะ ไม่รู้ว่านี้มันต้องแบบหันหัวไปทางไหน นี่นะคะทุกคนเป็น combination ของสองตัวนี้นั่นเองค่ะ นี่ ก็หนุ่ยชอบใช้รุ่นนี้นะคะ กับสองรุ่นนี้ ด้วยกัน เป็นแบบเป็นการทาสีลิปที่แบบใช้บ่อยช่วงนี้นะคะ นี่สองรุ่นนี้นั่นเอง เป็นการทาสีลิปแบบนี้ที่แบบบ่อยมากๆ ดูดิ คือเมื่อกี้ ปากนูดใช่ไหม แล้วพอแบบทาตัวนี้เข้าไปนะคะ ทาน้องเบอร์หกหนึ่งเจ็ดเข้าไปก็คือแบบ สวยเลย แบบ smooth แล้วก็สวย แล้วปากดูแบบชุ่มชื้นชุ่มฉ่ำมากๆนะคะ สรุปก็คือชอบมากๆค่ะ ทุกคนชอบทุกสีเลยอยู่ในใจทุกสีนะคะ เป็นให้เป็นแบบ the best the best เลยช่วงนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับการรีวิวลิปสติกที่หนุ่ยได้มาเพิ่มนะคะทุกคนก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆหลายๆคนที่กำลังตัดสินใจซื้อลิปอยู่นะคะ อย่างที่บอกเลยลิปค่อนข้างราคาแพงนะคะทุกคนมาดูคลิปหนุ่ยก่อนตัดสินใจก็ได้ค่ะ จะได้แบบช่วยให้เพื่อนๆตัดสินใจได้ง่ายขึ้นเนาะคลิปนี้หนุ่ยไม่มีสปอนเซอร์นะคะ ซื้อเองแล้วก็มีตัวที่ซื้อเองแล้วก็มีตัวที่พี่ซื้อให้นะคะ ก็คือสปอนเซอร์ก็คือพี่หนุ่ยนั่นเองค่ะ <laughs> บางตัวก็คือซื้อมาใช้เองเพราะว่าอยากได้นะคะ อยากได้อยากใช้ก็เลยแบบลองซื้อมาแล้วก็มารีวิวให้เพื่อนๆดูกันนะคะ แล้วก็ลิปทุกตัวนะช่วงนี้ของ วาย เอส แอล คือหนุ่ยใช้เป็นประจำนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าวันไหนหนุ่ยจะใช้สีอะไรแค่นั้นเอง โดยรวมก็คือชอบทุกตัว แล้ว เดี๋ยวสรุปให้นิดนึงเนาะ สำหรับใครที่แบบ ชอบความติดทนนะคะ หนุ่ยแนะนำตัวนี้เลย ก็คือน้องสบายปากติดทนแบบติดทนมากๆ ตัวนี้ก็ติดทนเช่นกันรุ่นนี้นะคะ แต่ว่าอาจจะไม่ได้นานเท่าตัวนี้เท่าไหร่เนาะ ตัวนี้คือทานข้าวก็ยังแบบยังเหลือสีอยู่เลยนะคะ อันนี้อาจจะพกไปเติม แล้วก็สำหรับใครที่ชอบความแบบ สองรุ่นเมื่อกี้คือคนที่ชอบความแมตต์นะคะ อีกตัวนึงตัวนี้ก็แมตต์ แต่ตัวนี้ก็อย่างที่บอกนะคะ อาจจะไม่ได้ติดทนมากเท่าไหร่ แต่ก็ใช้ได้ประมาณหนึ่งนะคะ แต่ว่าสองตัวนี้สำหรับคนที่แบบเนี่ยสำหรับคนที่ชอบเติมลิปบ่อยๆนะคะ ไม่ได้บ่อยมากหรอก คือแบบแค่กินข้าวเขาก็หลุด แต่ว่าเราก็เอามาเติมมันก็แบบสีสวยได้เหมือนกัน แล้วเขาก็กลบสีปากได้มิดเหมือนกัน ถ้าใครที่แบบเป็นคนปากแห้งแล้วไม่ชอบทาลิป matte เนี้ยค่ะ ก่อนหน้านี้หนูก็ไม่ชอบทาลิป matte เหมือนกันนะคะทุกคน เพราะหนูไม่ชอบความแบบแห้งที่ปากอะไรเงี้ย แต่ว่าลิป YSL เขาทำลิป matte ออกมาได้ดีเนาะ ก็เลยแบบชอบนะคะ ช่วงนี้ก็เลยจะทาจะใช้บ่อยหน่อยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนหลายๆคนมากๆเลยนะคะ ถ้าชอบยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยนะคะ หรือว่าจะคอมเมนต์คุยกันที่ข้างล่างก็ได้ค่ะทุกคน เดี๋ยวหนุ่ยตอบให้ทุกคอมเมนต์เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ใช้เวลาไปพอสมควรเลยเนาะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วค่ะทุกคน บ๊ายบาย ดูนี่ยังมีแบบรอยลิปอยู่เลยอะ <laughs> บ๊ายบาย